สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางฮานอย วี ไอ พี นะครับ ประจำวันจันทร์ที่ หก มีนาคมนะครับ สำหรับฮานอย วี ไอ พี เมื่อวานเด่นศูนย์มานะครับ เจาะศูนย์หนึ่งนะครับ เจาะศูนย์หนึ่งนะครับ เสียดายเหมือนกันครับ มีหกศูนย์หนึ่งนะครับ มีหกศูนย์หนึ่งมาห้าศูนย์หนึ่ง แล้วก็เมื่อวันก่อนนู้นออกสี่หก ออกหกสี่ เมื่อวานออกสี่หก เลขออกซ้ำๆเดิมๆมาระวังให้ดีครับ ระวังเบิ้ลตองนะครับ ใครชอบเล่นเบิ้ลชอบเล่นตองลองติดตามดูนะครับ ส่วนตัวผมวันนี้ผมยังชอบศูนย์อยู่ครับ วิ่งบนรุ่นล่างศูนย์ต่อนะครับ ศูนย์อะไรดี สองศูนย์ สี่ศูนย์ หกศูนย์ สองศูนย์ สี่ศูนย์ หกศูนย์นะครับ หนึ่งหก หนึ่งเก้า สองแปด หนึ่งหก หนึ่งเก้า สองแปดครับ ร้อยบรรห้าเข้าไปครับ ห้าสองศูนย์ ห้าสี่ศูนย์ ห้าหกศูนย์ ห้าหนึ่งหก ห้าหนึ่งเก้า แล้วก็ห้าสองแปดนะครับ สำหรับฮานอย วี ไอ พี หนึ่งทุ่มครึ่งมาลุ้นผลกันครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ เดี๋ยวเจอกันทีในคลิปต่อๆไปครับ